บิดาเนี่ยลงเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยใครจะเลือกบ้างอะ เดี๋ยวก่อนฟังโอ้โหเลือกแค่นี้เหรอไม่ได้เป็นเอาอีกเอาอีกใครเลือกอาจารย์บิดาเป็นนายกบ้างเอา โอ้โห เป็นแน่
ว่าเดี๋ยวว่าเดี๋ยวมึงโดนมึงดิมึงโดนไอ้สัส
ฮะ เขาไม่ได้อาจารย์ครับ อาจารย์ครับฟังผมนี่อาจารย์
เอออาจารย์
เฮ้ยใครไปซื้ออีโนให้อาจารย์หน่อยท้องอืดอะไร
อาจารย์จะคุยอยู่ นี่นี่
อ่ะ สุดท้ายแล้วผมก็คงจะสุดท้ายแล้วตอนนี้กระเตื้องไปนานแล้ว เดี๋ยวถ้ายังไงก็เพื่อนร่วมอุดมการณ์นะครับ สระว่ายน้ำ ถ้าใครมีเหล้าก็ถือเหล้าไว้ด้วยนะเพราะว่าผมไม่อยู่กรมเดียวผมก็จะหมดแล้ว ผมจะได้อาศัยด้วยอ่ะต่อเลยครับพี่ ไอ้เหี้ยกูว่าจออยู่นี่
ชื่อแล้วเอาบุกกระบะเลยยอมมาแล้วยอมมา
หลบมาให้พ้น เพื่อฟังเสียงคนที่บ้าน อยากให้คืนนี้เธอคอยปลอบใจให้จำลืมคนที่บ้าน สักวันไม่อยากเอ่ยถึง มันร้อนในอก หาทางออกเลื่อยมา เมื่อใจมันล้า ออกมาต้องการที่พึ่ง ภายใต้ไฟสี ดนตรีที่ดังอื้อ เธอคือที่พึ่ง ให้คนที่ใจใกล้ พัง คืนนี้จะขอ รักเธอหมดเลยทั้งใจ คือ